ความเป็นมาของกาสิโน กาสิโนเป็นสถานบันเทิงที่มีกิจกรรมการพนันเป็นกิจกรรมหลัก โดยปกติแล้วกาสิโนมักจะสร้างร่วมกับโรงแรม ร้านอาหาร แหล่งช้อปปิ้ง หรือบางครั้งกาสิโนจะสร้างอยู่บนเรือนำเที่ยว ปัจจุบันมีกาสิโนมากกว่า สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลก คำว่า กาสิโน มาจากภาษาอิตาลี อ่านว่า กาสิโน แปลว่าบ้านพักหลังเล็กใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งต่อมาได้มีการนำมาใช้ในสถานที่ที่เล่นการพนัน กาสิโนในประเทศไทย ปัจจุบันในไทยไม่มีกาสิโนอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งในอดีตเคยมีบ่อนถูกกฎหมายเปิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่ห้า เนื่องด้วยปัญหาประชาชนติดการพนัน ได้มีการยกเลิกบ่อนการพนัน จาก สี่ร้อยสาม ตำบลเหลือ เก้า ตำบล และในสมัยรัชกาลที่หก ได้มีการประกาศปิดบ่อนทั่วประเทศในวันที่หนึ่งเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สมัครสุนทรเวช นายกรัฐมนตรีประเทศไทย ได้มีการกล่าวว่าถ้าได้เป็นนายกครบ สี่ ปี จะมีการเปิดคาสิโนในประเทศไทยใน ห้า จังหวัดท่องเที่ยว ซึ่งทางดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง ได้มีการเขียนค้านในหนังสือพิมพ์ว่าการเปิดคาสิโนในไทยจะก่อให้เกิดปัญหามากขึ้น ซึ่งรวมถึงปัญหาการซักฟอกเงินที่เป็นปัญหาในหลายประเทศ ในบางมุมมองกลับบอกว่าการเปิดบ่อนคาสิโนในประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากกว่า เพราะไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ก็จะมีคนเล่นการพนันอยู่ดี และเงินเหล่านี้ก็จะไปอยู่กับกลุ่มคนที่มีอำนาจ หรือไม่ก็นายทุนผู้มีอิทธิพล อีกทั้งประเทศเพื่อนบ้านก็เปิดคาสิโนหมดแล้ว เงินจำนวนไม่น้อยที่ไหลออกนอกประเทศ ประชาชนในประเทศไทยไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆ เป็นมุมมองเดียวกันกับที่รัฐบาลที่นำเอาหวยใต้ดินมาสร้างเป็นหวยบนดิน ทำให้มีเม็ดเงินจำนวนมากมายมหาศาลมาพัฒนาการศึกษา เก็บรายได้เข้ารัฐ แทนที่จะไปอยู่ในมือของเจ้ามือผู้มีอิทธิพล เมื่อพูดถึงคาสิโน หลายคนอาจนึกถึงแสงสี เสียง เครื่องสล็อต และโต๊ะไพ่สุดหรู ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แต่คุณรู้หรือไม่ว่าในเอเชียมีเพียงไม่กี่ประเทศเท่านั้นที่มีคาสิโนถูกกฎหมาย และแต่ละแห่งก็มีเอกลักษณ์และข้อกำหนดเฉพาะตัวที่น่าสนใจ การเปิดกาสิโน ไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิง แต่ยังเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวของหลายประเทศในภูมิภาคอีกด้วย สิบ ประเทศในเอเชียที่เปิดโอกาสให้การเล่นกาสิโนเป็นเรื่องถูกกฎหมาย พร้อมที่ตั้งและกฎการเข้ากาสิโนของแต่ละประเทศ สิบ ประเทศที่มีกาสิโนถูกกฎหมายในเอเชีย หนึ่ง มาเก๊าที่ตั้งเกาะมาเก๊ากฎการเข้าเข้าได้ทุกคน สอง ประเทศสิงคโปร์ที่ตั้งมารีนาเบย์เข้าได้ทุกคน สาม ประเทศฟิลิปปินส์ ที่ตั้งมะนิลา เซบู กฎการเข้าเข้าได้ทุกคน สี่ เกาหลีใต้ โซล เซจู เข้าได้เฉพาะนักท่องเที่ยว ห้า เวียดนามที่ตั้งฮานอย ดานัง กฎการเข้าเข้าได้ทุกคนบางพื้นที่ หก กัมพูชาที่ตั้งปอยเป็ด สีหนุวิล กฎการเข้าเข้าได้ทุกคน เจ็ด อินเดียที่ตั้งกัว สิกขิม กฎการเข้าเข้าได้ทุกคนบางพื้นที่ แปด ศรีลังกาที่ตั้ง โคลัมโบ กฎการเข้าเข้าได้ทุกคนบางพื้นที่ เก้า ลาวที่ตั้งเวียงจันทร์บ่อแก้ว กฎการเข้าเข้าได้ทุกคน สิบ ญี่ปุ่นที่ตั้งโอซาก้าโยโกฮาม่า กฎการเข้ากำลังพัฒนา